ในช่วงฤดูการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ปี 2566/67 นี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อย ทดแทนการปลูกข้าวนาปรัง โดยพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวน้อยกว่า 120 วัน เช่น แตงโม ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ฟักทอง ถั่วเหลือง ถั่วลิสง ไม้ดอกไม้ประดับ และพืชผักต่างๆ เนื่องจากเป็นพืชที่ต้องการใช้น้ำต่อรอบฤดูปลูกน้อย มีตลาดรองรับ และสร้างกำไรให้แก่เกษตรกรได้ โดยมีข้อควรปฏิบัติสำหรับเกษตรกรที่เพาะปลูกพืชฤดูแล้งดังนี้ 1. วางแผนการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและประหยัดตลอดฤดูแล้ง 2. ให้น้ำพืชในช่วงเช้าและเย็นเพื่อลดการระเหยของน้ำ 3. เลือกระบบน้ำที่มีประสิทธิภาพเหมาะกับพื้นที่และชนิดพืช 4. ใช้วัสดุคลุมหน้าดิน เช่น ฟางข้าว ใบไม้ หญ้าแห้ง เพื่อรักษาความชื้นในดิน ทั้งนี้เกษตรกรที่ทำการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง อย่าลืมแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เมื่อทำการเพาะปลูกพืชแล้ว 15 วัน โดยสามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ 3 ช่องทางได้แก่ 1. แจ้งกับเจ้าหน้าที่ โดยยื่นแบบทบก01 พร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาหลักฐานถือครองที่ดิน ณ สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก หรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นๆกำหนด หรือผ่านผู้นำชุมชน หรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน 2. ดำเนินการด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook สำหรับเกษตรกรรายเดิมเท่านั้น และ 3. ดำเนินการด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์ ด้วยเครื่องมือ e-form ที่เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th ได้ทั้งเกษตรกรรายเดิมและรายใหม่